เพื่อนๆวันนี้ทำอะไรกันดีนะ
ดูหนัง
ดูหนังได้ งั้นเอาเรื่องไหนดีอะหนังผีไม่
หนังผี หนังผี
แอนนาเบล
หนังผี
แอนนาเบล
หนังผี พิมกลัวเหรอ
บอสนี่ใจสอ ใครบอกฉันกลัว ฉันหนังผีได้อยู่แล้วฉันแค่ไม่ค่อยชอบแต่ฉันไม่ได้กลัวหรอกเอามาดิฉันเปิดเลยนะ
พิมทำไมไม่ปิดไฟอ่ะ
ฮะ ไม่ต้องปิดหรอกมั้งดูไปเถอะเนาะไม่ต้องปิดหรอก
กลัวเหรอ บอสหรือเปล่า
ใจ สอฮะใครบอกฉันปิดก็ได้ปิดก็ได้
ได้ มาเลย
มาเลย
เลยเอามา
ดูเลยดูเลย
ตอนนี้สนุกเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาเลย
เฮ้ยแล้วเพื่อนๆฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยดูหนังผีกันเข้าไปได้ไงเนี่ยน่ากลัวจะตาย เฮ้ยบ้านมืดไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆหายไปไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ย นั่นเป็นคนหายไปยังหายอีกเหรอ โมเน่โมโมโมจิ เฮ้ย นี่พี่เคนนะทำไมพี่เคนถึงยืนมืดๆคนเดียวแบบเนี้ย พี่เคน พี่เคน พี่เคน
อะไร
พี่ปอนกินโมจิเข้าไปแล้ว มันนาวก็มา อย่าบอกนะว่า เสียงอะไรวับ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  แล้วนะเป็นผีเสือเหรอ
เอ้าเด็กๆเนี่ยไฟมันตัดแล้วอยู่กันยังไงอะคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เคนเป็นผีปอบแล้วดาเป็นผีกระสือที่นี่เป็นแม่นะ
อะไรลูก อะไรผีอะไรลูก เดี๋ยวใจเย็นๆคุยกันให้รู้เรื่องก่อนทำไมหนูถึงว่าพี่เคนเป็นผีปอบอ่ะ
พี่เคนกินโมจิอ่ะ
หา
ดูเห็นพี่เคนมีครับแล้วที่ปากก็มาอุ้มโมจิอ่ะ
หาแม่ก็เห็นโมจิมันอยู่ดีในกรงนั้นน่ะลูก
ก็ผมอุ้มโมจิแล้วกินพิซซ่าไปด้วยอะครับ
นั่นเห็นไหมดูไม่ดีแล้วก็ไปโวยวายพี่เคนจะเป็นผีปอบได้ไงแล้วเราไปหาว่าจินนี่เป็นแม่นาคอะไรอ่ะ
ก็ นั้นอยู่พี่เคนมาใต้โต๊ะแล้วจินนี่แล้วก็มีแขนยาวๆปีบมะนาวอ่ะ
มะนาว
ก็พี่มาค่ะ วิ่งชนขอบกระเจิดกระจายไปหมดเลยค่ะ หนูก็เลยเก็บมะนาวให้อะค่ะ
อ๋อนี่ก็จินนี่เขาแขนขายาวเห็นไหมเนี่ยสูงกว่าแม่ตั้งเยอะเขาจะเป็นแม่นาคได้ยังแค่แขนยาว
แล้วระดา เป็นผีกระสือ
ระดาถ้าจะเป็นผีกระสืออะไรอะ
ระดาเป็นผีกระสือหนูเห็นเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นน่ะ
คืออะไรระดา
ก็ไฟมันดับหนูก็เลยพยายามเปิดไฟฉายไงคะ
อ่ะ นั่นไง เนี่ยนะดูหนังผีแล้วก็หลอนแล้วก็คิดไปเองหมดเลยอ่ะจินตนาการไปเองโอ้ อ่ะโอเคอ่ะงั้นดูหนังกันต่อไฟมาสว่างแล้วนี่นะมีไฟแล้วดูหนังต่อได้ค่ะปะ
เย้ดูหนังผีต่อ โอ้ยแย่
แย่เล่น
ดูหนังตลก
ดูการ์ตูนไป